สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาใส่บาตรหลวงตาเนาะ อันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศเนาะตอนนี้ นี่ก็ชาวบ้านมาทำบุญนะคะตอนนี้เนาะ อันนี้หลวงตากำลังใส่บาตรญาติโยมเนาะตอนนี้อยู่นะคะ วันนี้มามาช่วงเช้าเนาะได้เห็นบรรยากาศการใส่บาตรนะคะ แล้วก็การข้ามสะพานด้วยเนาะวันนี้ อ๋อ ยายชื่อนายสวัสดีค่ะน้องแพรวสาธุสาธุอ่าสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้เนาะวันนี้พามาแต่เช้าเลยค่ะพามาทำบุญเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะนี้แพรวพาทุกๆคนมาทำบุญเนาะกับหลวงตาบุญชื่นนะคะ ปัญญาวุฒโธเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศอ่าการใส่บาตรตอนเช้าเนาะของหลวงปู่นะคะ
มันมีภาษาบ่ของเรา
มันนะ
เข้าใจอยู่แต่ว่ามันมันมีอันนั้นค่ะ
มันสะพานมันเสียแล้ว สะพานมันเสียแล้ว
โอ้ไม่ยาก
อันนี้เดี๋ยวเราจะตามหลวงปู่ไปเลยเนาะ อันนี้จะไปปะตรงสะพานนะคะ ตรงนี้เนาะ มืออาจจะสั่นๆหน่อยเนาะ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่ง เพราะแพรวไม่ได้ใช้ไม้นะ แพรวเดิน อันนี้โยมอุปถากที่ดูแลหลวงปู่เนาะป้าไพสวัสดีจ้า
เอายังเริ่มอยู่ไม่ไข่โดนเลยไข่เรา
พอดีไลฟ์สดหลวงปู่
เออต้องมีด้าน
ค่ะ
ไปพูดอยู่บอก
ไปค่ะ
เห็นบอกว่าพี่ซ้อนก่อนแล้วอันนั้นได้สบงที่เราเคยขาดขาด
มันขาด
อ่าค่ะค่ะ
มันดูน้ำลาย
แม่นแม่น เดี๋ยวจะเดินเร็วๆนิดนึง เพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศหลวงปู่ข้ามสะพานเนาะ อันนี้ วันนี้คนก็ไม่เยอะมากนะคะ อ่ะ นี่ให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเพราะแพลเดินอยู่นะ
อ๋อมันขาดเนาะ
ค่ะ มันมันขาดค่ะตรงนี้ค่ะ
ไล่ลาวบ่
แม่นค่ะ เอาเลยค่ะ ไม่เป็นไร คือเอาสถานการณ์แบบว่า <chuckles> จริงๆแพลไม่ได้ถ่ายคลิปแพลไลฟ์สดค่ะ นี่มีญาติโยมที่ไปวัดเนาะวันนี้เนาะ ก็จะตามหลวงปู่ไป หลวงปู่ก็จะข้ามสะพานแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ นี่เนาะ อันนี้เป็นสะพาน อยู่ใส่เนาะมาเป็นลำน้ำพองนะอ๋อ ยายเชอนาย อันนี้อยู่บ้านแพลวเองค่ะ ยายเชอ อ่า อยู่กบปลาซิวค่ะ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ค่ะ ยายเชอ นี่ อันนี้ลำน้ำ อันนี้ญาติโยม อ่า ก็มาทำบุญเนาะวันนี้นะคะ กำลังมาทำบุญ อันนี้สะพานเนาะที่หลวงปู่ชื่นกำลังสร้างอยู่ ตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังทำเร่งทำกันอยู่เนาะ ตัวนี้นะคะ ก็คือกำลัง เอ่อ ขึ้นแบบเนาะ ฝั่งนู้นก็ทำแล้ว ก็ทำเรื่อยๆค่ะ อันนี้วันนี้ญาติโยมมาทำบุญกันเยอะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ อันนี้โยมอุปถากที่แพรวเคยถ่ายรูปให้ดูเนาะ พี่ พี่กิ๊ก สงสัยจะไม่ค่อยมีคลื่นค่ะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้มีนิดนึงเนาะ ค่ะ ขาดขาดหายหายเนาะ มันไม่ค่อยมีคลื่นค่ะ สงสัยตรงนี้ไม่ค่อยมีคลื่นค่ะยายเชอ ก็เลยไม่ได้เนาะ อันนี้
ก็จะจับเขาได้ค่ะเลยตั้งไว้อันนี้รถเขามาตัวเนาะ
อันนี้ <chuckles> ชาวบ้าน กำลังจะเดินข้ามสะพาน
เออเออ
<chuckles> ไปไหวไหมเนาะ
ได้ไหมได้ไหม เอากระเป๋า มา
นี่จะได้บัตรคำบอกไปส่ง
<chuckles> อันนี้ก็พี่เมื่อวานโยมอุปถากที่ดูแลหลวงตาที่แพรวถ่ายคลิปเมื่อวานเนาะ ก็จะไปเหมือนกัน ข้ามสะพานนะคะ อันนี้ <chuckles> อันนี้บรรยากาศการข้ามสะพานเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นหยังบ่เป็นหยังนะ
รอให้คนอื่นเอามาให้ก็ได้ เอ้ยยังสิมีคนมาตำหลังอยู่ เดี๋ยวแพรวบอกให้เขาเอาไปก็ได้
นี่ยังบ่ติดมือ
เดี๋ยว
ฮะ
ตัวนี้บ่รุดว่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแพรวบอก บอกให้เขาเอาไปตำหลัง จ้ะ จ้ะลุงเลียวเดี๋ยวแพรวจะบอกเขาเด้อ หรือแนวใดหรือหรือลุงเลียวยังสิกลับมาบ่
กลับไปอยู่
บ่ นี่ค่ะ
โทรศัพท์ที่สวะ
ข้ามสะพานเนาะ
สั่นได้นี่หรือเปล่าแบบนี้บ่
เดี๋ยวแพรวก็จะข้ามสะพานเหมือนกัน อาจจะลำบากหน่อยเนาะ เพราะว่าแพรวต้องถือกล้องด้วยไม่รู้จะรอดไหม <laughs> แต่ว่าน่าจะรอดนะคะ น่าจะได้อยู่นะ แพรวจะให้เพื่อนๆดูแพรวแพรวข้ามสะพานเนาะ ตอนนี้นะคะ ก็คือข้ามสะพานไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์สดไปด้วยเนาะ สะพานก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะ ก็พอเดินได้อยู่เนาะ อันนี้นะคะ ญาติโยมก็จะข้ามกันแบบนี้ทุกๆวันเนาะ เพราะว่าสะพานปฐมบุญของหลวงปู่นี้มันยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือกำลังสร้างอยู่เนาะ ตอนนี้ ก็ยังไม่เสร็จเราก็จำเป็นจะต้องข้ามสะพานไม้ไปก่อนเนาะ น้ำไม่ลึกนะ จริงๆข้างล่าง น้ำไม่ได้ลึก เดินดีๆนะคะ เป็นยายเชอบอกว่าเดินดีๆนะคะ อ่าชินแล้วค่ะยายเชอแพลวเดินทุกวัน แพลวจะมาทำบุญตักบาตรกับหลวงปู่ค่ะ เพราะว่าแพลวน่ะศรัทธา ในหลวงปู่มากๆ เมื่อวานก็ถวายยาให้หลวงปู่ไป ท่านไม่ค่อย อ่า ท่าน ท่านจะมีเสมหะในลำคอ แต่ แต่คือมันเป็นอาการปกติ ท่านมีอาการพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าได้ยาก็ท่านก็ จะอันนี้ ยายขอตัวนะคะ น้องแพรวขอบคุณค่ะยายเชอ ขอบคุณมากๆที่แวะมา แพรวไม่ค่อยได้แวะไปหายายเชอเลยค่ะ ถึงแล้วอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็น เนี่ยสะพานที่แพรวเดินข้ามมาค่ะเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้เนาะ อันนี้ข้ามมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไป ดูบรรยากาศภายในวัดเนาะ อันนี้เป็น ที่ที่เขาทำนะคะ ตัวนี้เป็นสะพานเนาะ อ่า ตัว ตัวนี้เป็นโครงสร้างนะคะ ของสะพานเนาะ เมื่อวานมีคนขอว่าอยากให้ อัปเดตให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้พี่เขาเอาอุปกรณ์มา ฝั่งนี้เนาะ จริงๆยากลำบากมากเลยในการขนอุปกรณ์พวกนี้ เพราะว่าเราเราขนข้ามน้ำ ข้ามน้ำตัวนี้ไม่ได้เนาะ เราต้องขนไปอีกฝั่งหนึ่งที่มันไกลมาก เผื่อเขาจะเอาอุปกรณ์พวกนี้มาได้เนาะ ในการทำ สะพานเนาะสะพานปฐมบุญ ก็ช่างก็กำลังเร่งทำอยู่ทุกๆวันค่ะแต่ว่ามันก็คืบหน้าไม่ได้เยอะเนาะ เพราะว่า อ่าบางทีก็ฝนตกเนาะ บางทีก็อาจจะ มีปัญหาติดขัดอย่างอื่นเนาะอ่ะเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนๆเดิน ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ จากบริเวณสะพาน เดินขึ้นไปก็ไม่ไกลมากนะคะถึงวัดเนาะภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดิน อันนี้จริงๆเป็นป่าช้านะป่าช้าบ้านกบปลาซิวนะคะตัวนี้นะ จะเป็นป่าช้ากบปลาซิว แต่แต่ไม่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าที่นี่คือบารมีหลวงปู่คุ้มครองเราอยู่เนาะ แล้วก็ อ่าหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เทวดาก็คุ้มครองนะคะ ติดตามแล้วนะครับ อ๋อขอบคุณค่ะ แต่แบตแพลวนะมันเตือนและอาจจะใกล้หมดก็คืออาจจะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูได้ไม่หมดเนาะวันนี้ อันนี้เป็น เป็นทางทางไปป่าช้านะคะ แยกตรงนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ ทางไปที่ที่หลวงปู่อยู่นะ หอฉันนะคะ ก็ไม่ไกลนะเดินอีกแป๊บเดียวค่ะ อ่าถึงแล้ว ที่ที่หลวงปู่อยู่นะคะ อันนี้ก็ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงเนาะ คือถ้าถึงภายในบริเวณวัดแพรวอาจจะต้องไม่พูดนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ
เข้ามันบ่มีแนวใส่ ไปกินเลย ลูกที่อยู่น้องช้างนั่นเลย
อันนี้ท่านท่านมีรูปเดียวนะคะ หลวงปู่หลวงปู่รูปเดียวค่ะ เพราะว่าองค์องค์อื่นนี้ท่านลาสิกขาบทไปหมดแล้ว
เขาว่าเจ้ามาก่อนแล้วเจ้า เออ เขาว่าเจ้า ของเด็กคุณนุ อาจักเอาน้องอยู่
ไป
เจ้าก็เห็นจ้า ไม่ได้ตรงนั้น แล้วขึ้นสัมภาษณ์บังอะไรอย่างนี้
ตัดไม่ยกเอาเลยหมด
บ่เขานางเรียงแบบนี้ก็ทาง
มาสิ
อืม
เดี๋ยวไปมัน
เด็กไข่ก็เอามาได้ เราซ้อนน่ะเราใส่แล้ว บ่ใช่ว่าถวายไม่ได้ บ่ได้ได้คนว่า บ่ได้คนเรา เอาไว้มือใหม่ก็ได้ ไว้มือใหม่ก็ได้ เอามาใส่ตู้เย็นนะ
เย็นไว้
อืม เราซ้อนนะใช้ไปเรื่อย
อยู่กกซิวนะบอก จะจะโต มามาตรงมาค่ะตรงลงมา ตรงตรงมาอีกแล้วจะมีสี่แยกนะเลี้ยวเลี้ยวขวา จ้า
นึกว่าประมาณ
จ้ามาเลยมาตรงมา
เฮ้ย
โอ้ไปเลยไปแล้วทางนั้นเกินไปแล้วกลับคืนมาเห็นไหมตรงสี่แยก
เปลี่ยนตอนผม แบบ ไปยังไม่เปลี่ยนตอน เอามาของเจ้าบอก
จ้านี่แหละนี่แหละ ค่ะอยู่ใส่ตอนนี้ไหน เห็นไหม โอ้ต้องมาตรงสี่แยกเลยนะคะเลยไปแล้วทางนั้นน่ะ จ้า บอกไก่บอกไก่ค่ะบอกไก่ค่ะ เห็นเนี่ยหมอยาก็อยู่ร้านค้าน่ะนะ
เกี่ยวสองชั่วโมง
สี่สี่แยกนะตรงสี่แยกอาจารย์ตรง อาจารย์ต้องกลับคืนมาสี่แยก